กินแค่ 3 วัน น้ำตาลลดลง ความดันดีขึ้น อาการปวดหัวไมเกรนก็ดีขึ้น เป็นคนนอนหลับยากก็ดีขึ้น แฟนเป็นไขมันสูง 190 ตอนนี้เหลือ 110 หมอถามว่าไปทำอะไรมา แต่ไม่กล้าบอกค่ะ
ขิงถือว่าเป็นสุดยอดยาอายุวัฒนะอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนให้สมญานามขิงว่าเป็นโสมของคนจน เพราะว่าขิงนั้นนะครับเป็นสมุนไพรหาง่าย อยู่ใกล้ตัว และมีราคาถูก หลายๆ คนจึงมองข้ามนะครับ และหันไปซื้อหรือไปใช้สมุนไพรที่หายากราคาแพง แต่จริงๆ แล้วนะครับ คุณสมบัติและสรรพคุณนะครับ สู้ขิงไม่ได้เลย ซึ่งสรรพคุณของขิงนะครับมีมากมายนะครับ แต่ผมขอจะนำเสนอเพียงบางส่วนนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ ขิงช่วยต้านริ้วรอยนะครับ และช่วยชะลอวัยได้เป็นอย่างดี เพราะว่าขิงนั้นนะครับอุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระ สองนะครับ ขิงช่วยแก้ปัญหาผมร่วง ผมบางหัวล้านนะครับ และทำให้ผมดกดำนะครับ เพราะว่าขิงนั้นนะครับเขามีสรรพคุณในการขยายหลอดเลือดฝอยนะครับ ทำให้เลือดไปเลี้ยงตรงรากผมได้ดีขึ้น จะทำให้ผมดกดำไม่หลุดร่วงนะครับ และกระตุ้นให้มีการสร้างผมใหม่ สี่ ขิงช่วยลดความอ้วน ลดระดับไขมันนะครับ โดยการดูดซับเอาคอเลสเตอรอลจากลำไส้นะครับ และขับออกทางอุจจาระ ห้า ขิงช่วยรักษาอาการปวดหัวไมเกรน หก ขิงช่วยขยายหลอดเลือดนะครับ และช่วยลดปัญหาความดันโลหิตสูง เจ็ด ขิงช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง แปด ขิงช่วยบรรเทาอาการของโรคประสาทที่ทำให้จิตใจขุ่นมัว เก้า ขิงทำให้นอนหลับดี หลับลึก ทำให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเองได้ดี